อยากเล่นสุดว่ะ
เล่นเลย
สักรอบปะล่ะกูขอเล่นสุดสักรอบ
เล่นเลยเล่นเลย กูอยากลอง ตัวใหม่เหมือนกันกูอยากลองเล่นมีโป้เนี่ยไอ้สัตว์
เล่นดิ ชอบตรงที่แม่งแบบว่าแปลดิเมียกันดีวะ
ถ้ากูเล่นมีโป้กูต้องแบนอะไรวะนักนัดเหรอ
เอลเดอร์ไททันดิเฮีย
ไม่ทันไรสัตว์
น้อง J3K ก็ปักไว้เลย กูโลให้มา
โอ้ยไอ้ เว้ยเอ้ยอย่าเพิ่งยอมดิสัตว์เผื่อมันได้0-0-1
0-0-1ที่อะไรโอ้โห
โอ้โห
บวกกัน100พอดีไอ้สัตว์
เต็ม
สุดยอด
เฮ้ย
เย็ดแม่ช่างต่างกันเหลือเกิน
หรือลองเล่น
เย็ดแม่โลได้แบบนี้ปวดหัวเลย
บอยสปิริตดีวะกูอยากยังไม่เล่นบอยสปิริตแผ่นนี้เลย
ทำไมเล่นทำไม
มันยังเล่นได้ไหม
มันทำอะไรอะแบบนี้ก็เหมือนเดิมไอ้เหี้ยฮีโร่
มันโดน nerf มาไง
โอ้ยเหี้ยฮีโร่โกงก็คือโกงเว้ย
หรือไปอะไรแค่น
อยากเล่นอะไรเล่นเลยกูไม่ได้ซีเรียสเอ็มมา
อีโป้กูไปไล่ได้
อยู่อีกฝั่งอะเด เอาเลยไปฉี่แบบ
เหี้ย ตลกมากไม่สัตว์ มาดิ เอามาดิ
แม่เปิดได้สอง หมดแรงมานะ
เหี้ยกูตายแน่เลยวะ ขอโทษด้วยเพื่อนที่ทำให้เลือดมันในนี่
Bro, I know, just go level 2.
อ่อนไม่โดนเลย
<laughs>
You just letting you guys play there. I need to get level.
ใครเขาพยายามจะสื่อสารกับกูวะ
ไม่รู้
ไม่แต่คลิปป่าคลิปช็อตอะไรเฮีย
บางทีเฮียนี่มันหลุดเหรอวะ เฮียมันหลอกว่ามันหลุดไอ้สัตว์ <laughs> อีดอกนี่ ทิกมึงเยอะนักนะ
打血魔，兄弟，不打血魔，血魔全杀了，懂不懂？
ปิดเซิร์ฟ
โอ้ โหมก
What the fuck are you doing, bro?
โอเค
这死妈东西，我真吐了。
พูดจีนใส่กูเลย กูไม่น่าเกมบูละ
ชิวน้อง
I don't understand why you come, okay?
กูชิว
I won't die.
อ้าวเงี้ยเงี้ยเงี้ย
I just understand.
เงี้ย
这傻逼玩意儿，妈了个逼的！
คนอย่างมึงต้องเจอไอ้เหี้ย
ด้วยการเล่นมังกี้คิง และตีหน้าทิมเบอร์ทอ แอกไม่หยุดเลยเฮีย เศร้าอ่ะ
อีกไปเถอะไอ้เหี้ย น้อง
เจเบอร์ก็ไม่ช่วยอะไรดีขึ้นอ่ะ
พี่เต้ยทำสำเร็จแล้วครับ ส่งดูมเข้าป่าได้แล้ว
เดี๋ยวกูจะวับลงมาตรงกลาง
Go feed, go feed, dog.
มันพยายามจะพูดที่อะไรอย่างกับกูอะกูว่าไม่รู้แม่งลิ้นแม่งเป็นที่อะไร ไงก็ได้ชิวๆอยู่แล้ว
สวยยิ่งหายแต่ก็ไม่เป็นไร
ไอ้กูติ๊บก่อนแม่งตายด้วยไงแบบไม่ต้องเลื่อนจอไปดูอะ
ไม่เคยรู้ว่าตายแน่อ่ะ
ติ๊บแม่งไปเลย
ไม่เก็บรูนที่อะไรไปวะ
ต้องรีบลงมาเอาแล้ววะกูกลัวมีโป้มา
ก็เนี่ยเหรอ
เปล่า
อ๋อโอเคว่ามันเคลียร์ไม่ได้เต้ย
โอ้ย เขียนได้ดิ
มันเคลียร์ไม่ได้มันเคลียร์ไม่ได้ กูลงไปกูลงไป กูมาอยู่เพื่อน มึงสามารถหลอกล่อมันได้ปะ
เนี่ยรอด้วย
อย่าให้มันตีติดปั๊บ มีสโลปะ
รอสุดแล้วเพื่อน มึงฆ่าได้ไหม
เจอ ได้ดิ
กลับแล้วกลับแล้ว ไม่ได้ดูมันจะผูกคอตายเหรอวะ
น่าจะใกล้ละ
มันกวนตีนกูเองนะเว้ยเฮียกูไม่ได้เริ่มอะไรเลย
ขออย่างเดียวเลยเฮียข้าวต้มหมูอ่ะไม่เอากุ้งกูแพ้กุ้ง งานแม่งอ่ะ
พี่พูดดิฟิเซลอ่ะ ทิพหายแล้ว
โอ้ยเฮียแล้วมันเวล6โอ้โหกูตายเลย อีดอก
แต่เย็น
รับกู
ลิงวะ
เค
สวยดินสวยสวยสวย พวกแม่งตายห่าหมดเลยไง ไอ้เฮีย
ไม่ดีตรงไหนวะอุตส่าห์ส่งจากเมนเจ้าป่าอย่างดี
คุ้มสัตว์
เฮียเดี๋ยวกูกลับมาเอาดีกว่าวะไม่ไว้ปลอดภัยแล้วตรงนี้
เดี๋ยวกูจะแตกให้ เดี๋ยวกูแตกให้ ถึงว่ากูต้องไปอาละวาดแล้วดินดูแลตัวเองนะเพื่อน
เออ จัดไปน้อง
ปัญหาไม่พอว่ะ
เฮียเวล11แล้ววะ โคตรแซ่บ
ดูไม่หกจังวะ เช็คดูดิ ดูไม่หก อุ้ยเรียบร้อยกู
ที่อยู่กลาง กูไม่มีวาร์ปอ่ะเพื่อน ขอโทษด้วย
อะไรเพื่อน เออกูมีกระโดดนี่หว่าไอ้เหี้ย
What the fuck？
ถ้ามึงไม่กระโดดอ่ะไอ้เหี้ย
กูลืมไอ้แม่กูกดเดินธรรมดาไม่หยุดเลยไอ้เหี้ยเฮ้ยกูห่างหายวงการโดต้า
what the fuck เลย
上次不是有了吗？
ทูไปนานเกินไปวะ
มึงโยนเกมปะเนี่ยเต้ยไอ้เหี้ย
ไม่โยนไอ้เหี้ยเมื่อกี้กูรอดแล้ว
แต่ไม่เป็นไรน้อง
我怎么知道？他妈逼猴子跟他妈脑残一样，
เอ้ยฆ่าได้นะ
ไอ้เหี้ยนี่ใส่ไฟไม่หยุดเลยแต่ไอ้เหี้ยดูใส่ไฟแล้ว
一级他妈逼两个电劈了两个远程
กูแปลไม่ได้แม่งใส่ไฟ
ไอ้ดูอะไรเหรอ
就他妈两个 A 我一个把我给甩了。对面电怪就刷在这边，他他妈的不帮我去推线，我真服了。
จัว
ดูล่างวะ
เว็บล่างเยอะไม่มีวับ
โอ้ยดิวิซ่าไอ้สัตว์
อ๋อมันใส่ไฟไม่เยอะ
妈逼受不了的是，本来我他妈都不用死，这脑残走到唯一的滩旁边把我弹死了。
ใส่ไฟแล้วใส่ไฟแล้วใส่ไฟแล้วพลาดทีเดียว
这
ขนาดแปลไม่ออกก็ยังรู้เหรอ
แม่งก็กระโดด
猴子他妈是在想什么
แม่งก็กระโดดแม่งโอ้ย น้องแม่งแรปก๊อตไง
疯脑一样，你妈把把有这种他妈
มึงดู
28 เดือน
选手。
ดิโกรธกูปะ
มีแต่แรป
ละนะ
ล่ะไอ้เหี้ยกัดฟันพูดอ่ะ
ก๊อตเลย ตามต่อเดี๋ยววะไอ้เหี้ย
ไม่มีคำไหนที่ชมกูเลยเมื่อกี้
เราแม่ง
妈两手一摊跑了。
แกกูเห็นสภาพแครี่เว้ย
อุ้ย
เธอจะตายน้อง มาอยู่
กูทำ damage ไงสัตว์ ควยไรล่ะควยไรล่ะ
ปาดซ้ายเพื่อหวังผลละตายไปหนึ่ง
เออ โอ้โหเหี้ย
โอ้ยยังมาไม่ทันไอ้สัตว์
สุดยอดป่ะกู
มันของจริงว่ะเพื่อน
จริง
อีนางนกต่อ
ไอ้พวกเหี้ยนี่แม่งเขาไล่ฆ่าแต่กูรู้เป็นเหี้ยอะไรเหรอ เหี้ยดูฟื้นละไม่ดัสแล้วก็เดี๋ยวเปิดไมค์ด่า
แอ๊กแอ๊กอะตอนจบ
มาซีโซกูอีกไอ้สัตว์
I'm from
มังสีโส
ละเดี๋ยวเริ่มละเดี๋ยวเริ่มละแต่ฟาร์มอยู่นะตัวเองฟาร์มอยู่ยังไม่ใช้ดูมเลย
มังสีโสเหรอ
เดี๋ยวแม่งก็มังซีโซอะไรกูอีกอะ เพื่อนมา ที่แค่แม่งไปตายไป ไม่ใช่การล่อ
Go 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 go.
เฮ้ย ไอ้เหี้ยโดนคัดไทย เฮ้ยนึกว่ารอดไรสัตว์
死。
แล้วกูมียาเลือด2 ขวดแล้วกูแดกแล้วกูแดกแล้วกูแดกไงแล้วกูแดกไงเฮีย เหี้ยแม่หมดแล้วไอ้สัตว์ยาเลือดอ่ะ
装备选魔去上了。
แดกไม่หยุดอะเดี๋ยว
กูต้องตีที่ไหน
คนแม่งหิวทำไงอ่ะ
มันจู่โจมกูอีกแล้วเพื่อน
เฮ้ย โอ้ยยัดแม่ โอ้
ไอ้เต้ยขอดูข้างหลังหน่อยคอดำเหมือนที่เขาว่ากันไหม
เอาแม่งไปด้วยก่อนแล้วกัน แม่งจู่โจมกูแบบว่าสายฟ้าแลบอะ อุ้ยโอเค ชูมือขึ้นแล้วหมุน
ไอ้เหี้ยลิงที่แม่งกำลัง
ไอ้เมื่อกี้จะตายเต้ยไอ้มึงผ่าพื้นไอ้เต้ยไอ้เหี้ย
ไม่มันแปลงร่างพอดีใจเย็น
อะไรอ่ะ ไอ้เหี้ยโอเค
น้องก็เป็นอยู่
มีโป้วามา
มันทำอะไรไม่ได้หรอก
วิเหี้ยมีโป้รวยนะเพิ่งเห็นของมัน
给我给我。
รถ
โอ้ยโดนเปิดมานาน แล้วกูแม่งหามาพุ่งไง
โป้คือแบบ
โอ้ย
สว่างสัตว์ไอ้เหี้ย น้องมึงใช้ให้โดนทั้ง skill ทีไอ้มีโป้ไอ้เหี้ย โอ้ ตากูจะบอดอาจารย์โกโจ
然后。
ไม่มีด็อกเตอร์แม่งแบกว่ะทีมนู้นไอ้เหี้ยเต้ยกูบอกให้
จริงๆไอ้เหี้ยด็อกเตอร์นี่ของจริง
มันเอาด้วยไอ้เหี้ย
ไม่รู้กูซื้อกระดาษเขียวก่อนไอ้สัตว์เสาแม่งยิงไม่ได้
แล้วกูเพิ่งว้ามา
เล็บเหี้ยดูมีไงสัตว์ อยากฟังแม่งแรปอีกว่ะ
ไป
No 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 no，没大招，兄弟们，没大招，能听得懂不？
ไอ้เหี้ย ไม่เป็นไร
等大招再
มันรู้เหรอวะ
跟解咱们先说。Nice nice。
ตายห่าไปเลยไว้เหี้ย มันมีของชิ้นเดียวเหรอวะ
มึงถึงใช่ไหมถ้ากูเข้าไป
กระโดดได้ อ๋อไอ้เหี้ยโดนสตันนั้น
Nice, kill go kill go.
ถอยเลยเพื่อนมันน่าจะกำลังมาแล้ว
ตัวอะไร
ทุกตัว มาแล้วขวดเลือด ขวดเลือดเจ้าปัญหา
ไม่ก็ดีว่ะว่าเลือดมึงไม่พอแน่เลย
มันใช้ไม่หมดแล้วแต่ไอ้วีด็อกฉันติดไปแล้วไอ้มังกี้ฉันติดไปแล้ว เอาเฮียวีด็อกได้ อยากเอามาดีกว่า ต่อเนื่องเหรอ
เอ้ยพอแล้วไอ้เหี้ย
ขออะไรน้อง
เอ็กคาบอกอาดินแม่ว่ะ
มาน้ำหมดไอ้เหี้ย อะไรนะ ก็ยังมีมานาแม่งตายอะไรสัตว์
เอ็กคามาว่ะ
เฮคาริโอ
เอสคา
ไปช่วยอ่อนเร็ว
มาไม่ได้ดิโหเสียดายเลยสัตว์
ไอ้อ่อนกำลังก็ตาย อ่อนแม่งตายมาเดี๋ยววะ
可以追可以追，
อ่อนแม่งตายกัน
随便追，我在后面大勋章加盾。
เอ้ย โอ้โหเฮียแม่งอึดจัด
ตามไปน้อง
เตรียมลงอาคมมาดิ
เขาขึ้นไปอย่างงี้กูโดนปะวะ
เช็คฮะ
เฮ้ยอะไร
Careful. Careful.
ใครเขาเปิดไมค์ให้กำลังใจไว้ไอ้เฮีย
แค่กูอะไรน้อง ไม่ต้องเสือกกับกูนะไอ้เหี้ย ชีวิตกูดูแลตัวเองได้น้อง
โอ้โห
โอ้ยเหี้ย
ไอ้เหี้ยไม่อยากทำเลยวะ
พี่เบรกกูดาวเลยเพื่อนเมื่อกี้โทษที
พวกมันโอ้โห
水龙水，
ไอ้แฮมไอ้แฮมด้วยเหรอ
เราไม่ดูมาดิ
他没攻击。
โอ้โหแล้วดูมตอนนี้
เอาไปน้องแล้วไปดูตอนนี้
ดูมตอนแม่งเลือดเหลือสี่เลือดแม่งแม็กเลือด4,000
ควายอ่ะ ที่นั่นเต้นอยู่ตรงไหนวะอ๋อเจอมึงละ
เป็น
เผื่อพี่เต้ยอยากลาส BKB โดน damage เวท 50% นะคะ
เออว่ะลืม ถอยดีกว่าเฮียอยู่นานแล้วไปแล้วกู คือมันยังโดน damage เวทอยู่ใช่ไหม BKB อ่ะ
โดนครึ่งหนึ่งเอาอยู่
โอ้ยเอาเลยคนเดียว ตัวต่อพันปีปริศนา
C D C
ให้โทษวะ มันไม่ตายเพราะอีเบรกกูปะวะ อุ้ยโอ้โห แล้วกูจะตายยังไงถ้ากูไม่รู้นะไอ้เต้ย
partner กูตายวะ
ทันเนอร์เหรอ
partner
เอ้ยวะป่ะเพื่อน
เออ
มีใครอยู่กูตรงกลางมั้งวะ ไปหมดแล้ว ถ้ากูเข้าไปวาดลวดลายนี่ <laughs> แย่ไหม
ไม่รู้เหมือนกันลองดูดิ
No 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 no.
โอ้เฮียอะไรล่ะน้อง มันกล้าสู้กูที่ไหนนี่ มิงกูดาวอ่ะ
ไม่สู้เลยเหรอ
สู้ไม่ได้มันสู้ได้ที่ไหน
ไม่รู้เอาไปเอาไปรีมานากัน เดี๋ยวมันต่อตัวทำไง เรียบร้อยสัตว์ เฮ้ยมึงเลือดเยอะจังวะ อยู่เลนบน อะไรอะ
มีกระบี่ยัง
ไม่ไปละ เอ้ามึงไม่อันตีละหนุ่มเลือกที่จะใช้ skill หนึ่ง
ไม่มีใครมาตีบ้านอะไรเฮีย เอ้าเฮียเพื่อนกูไปไหนหมดนี่ มาดิเฮียตลกมากไม่สัตว์
เล่นไปกี่วันละ
อุ้ยอุ้ย
โอ้ยเฮียอ่อนเกิน
ย่อ
โอ้ไม่ ไอ้เฮีย2,000นี่แบบดิกได้ ไอ้เอ้ย โดนแม่งแน่
ชิวๆน้อง
เชี่ยเฮียดูมึงไม่ออกของเกาะจริงๆเหรอ
แบกมาเยอะแล้วเว้ยเต้ยเฮียให้น้องทำงานกันบ้างวะ
จริงไอ้ดูมรับใส่กูอีกไอ้สัส
มึงอย่าเกาไข่อย่างเดียวไม่ได้วะ
แล้วเดี๋ยวแม่งรับใส่กู
ลมล่างน่าจะ5,000อ่ะ
อ๋อ
เดี๋ยวมันฆ่าได้จริงเหรอ
ก็ได้มันดูมานี่ ถ้ามันไม่ทำให้ไป
เอ้า
มันต้องดูตัวจริงมันนะดิ พันเบอร์ไอ้เหี้ย ปันหัวคลิปแม่ง
เย็นเย็นเย็นแข็งวะแข็งสู้อ่ะ อุ้ยเฮียเบส เฮียเบสแบกส่วนนี้ เต้ยถึงเวลาของมึงกับเพื่อนถึงเวลาของฮีโร่ โดนน้อง
โอ้
โอ้ยเฮียแก่ชิบหาย
ไอ้เหี้ยคนอื่นไปไหนหมดเหยียดแม่กูกำลังผ่ามันเลยสัตว์แต่แนวหน้าไปหมดแล้วนี่หว่านับเลขกู50วิเหี้ยรออยู่
ใช้อะไรไปแล้วบ้างวะ Run to me, run to me, run to me, run to me. โอ้โห มาตะกอนมาตะกอน
เฮ้ย ตายวะ โหตาย มันหามุมสตันอยู่30วิดินยื้อไว้ ตายแน่เลยวะ เฮ้ย อุ้ยโหเฮียคำสาป ลากว่าดิน เบอร์เกินเบอร์เกิน
เฮ้ยเย็ดแม่ไม่อยู่ตรงนี้หรอ
เชื่อดูสตันคาอากาศ มาละ
เฮ้ย โซลิงกูเอ้ยปัดซิเอ้นี่กูจะมาละ
มันต้นเหรอ
เอ้าเย็ดแม่ ไม่ได้หรอวะเฮียจ่อ อุ้ยเย็ดแม่งอยู่นี่นี่
มันกาตีแล้วแบบไงวะ โอ้เทปแม่โดนผ่าตายคาบีเคบีเลยนี่หว่าอย่างเงี้ยมอท่ามันก็ยิงคาบีเคบีเลยดิ
ยิงได้หรือเปล่าวะไม่รู้เหมือนกัน
ป้องกันแค่50อ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน ตีกูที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  ตีกูทีตีกูทีตีกูที โอ้ย จู่โจมเฮียได้เลยปะล่ะ หาดีๆนะมึงดีๆนะสัตว์ ติดมาให้ครบนะสัตว์
อะไร
เอากูพ่นนะ
อาเต้ยผมพูดตรงๆผมเลิกชอบสาวนั้นแล้วผมไปเจอมาแล้ววินแลนด์ตามที่พี่พราวบอกมีแต่ตูดดีมาก
9 4 ไปสายตูดซะแล้ว
นี่แม่งโหดว่ะเต้ย
ตีดูดเลือดเหรอ
มันตีไฟฟ้าออกเลย
ลิงหายไปไหนนั่นนี่ไอ้จ่อ
ลองหาปะล่ะ เจอตัวแล้ว
ไอ้จ่ออยู่ที่เดิมอะ
มันเครื่องพาคีไว้เต้ยมึงผ่าดูหน่อยเดี๋ยว ไม่ เฮียแล้วกูโดนตัน ทางจะวิ่งเข้าเลย เหี้ย
คือตัวกลางที่มันตีก็คือมีสายฟ้าออกนี่เหรอ
ใช่
ก็ตีเร็วอยู่นะ
ปีศาจ
ถ้าแบบว่า ถ้ามันได้ตีก็คือ โหดอ่ะ
สุดใช่ไหม
เออ
มันเหมือนมันตีแล้วมันก็ใช้ท่าหนึ่งเรื่อยๆป่ะรู้สึก
ใช่
แค่ระยะยิงได้มั้ง
วิดด็อกที่ปากดีกับรูนต้มเกมมามันพังเหรอไม่พังหรอกมันด่าทีมหันกลับไปด่าทีมตัวเองละ
มาด่าดูมด้วยเหรอ
มันปากดีเปล่าไม่รู้ว่ะ
แล้วมึงเป็น MVP ได้ไงนี่
ใคร
มึงอะ
โอ้ยกูทำ damage 5,400ธรรมดากูเลี้ยงเลนดีทำทุกอย่างดีหมดอ่ะ
กูทำไป 70,000กว่าไอ้เหี้ย
มึงดูดิกูเป็น offlane ที่เดินเกมอ่ะ10 นาทีกู 3,600
เอาเลยที่มึงเป็น support น้อง
อ๋อเหรอไอ้ยี่ดู offlane เหรอมึงดูเงินมันดิ10 นาทีอ่ะปวดหัวไว้
ไอ้เหี้ยตี้เหี้ยเนี่ยเขาโดนเรา2 เกมติดแล้วนี่หว่า
ใช่เหรอ
มันคือไอ้สตอมกับลูบิกอะไอ้ปัตซีกอะ
ไปเล่นแบบเสียงทำที่อะไร
ปัตซีกับวินลัน